สวัสดีครับ ปราสาททองนิวครับธรรมสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาฟังคลิปการบรรยายธรรม ของท่านพระอาจารย์มหานรินทร์ปสันโนหรือหลวงพ่อซุยนะครับ ท่านเทศเนื่องในงานบำเพ็ญกุศลศพลำปางอุ่นใจครับที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ครับวันนั้นเนื้อหาสาระท่านเทศเป็นภาษากลางครับปกติแล้วท่านจะเทศเป็นภาษาถิ่นอีสานใต้เนาะ ท่านจะเทศเป็นภาษากลางแล้วก็ได้เนื้อหาสาระเป็นที่น่าประทับใจน่าฟัง น่าคิดครับฟังแล้วน่าคิดโดยเฉพาะชาวพุทธเรา ว่า ความคิดเห็น ของแต่ละคนแต่ละท่านเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ ได้แง่คิดแง่ธรรม ในการน้อมนำไปปฏิบัติ จากโอวาทของท่านในวันนั้น ขอบคุณไปยังลูกหลานของคุณแม่ขอบคุณไปยังลูกหลานของคุณแม่ลำปางอุ่นใจแล้วก็ขอบคุณไปยัง เฟซบุ๊ก ของ ท่านพระอาจารย์มหานรินทร์ปะสันโนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิชาตัสสะ อมรณังติ ขอโอกาส ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่ลำปางอุ่นใจ ได้เสียชีวิตจากลูกหลานไปโดยไม่มีวันกลับ ในเบื้องต้นก็ขอแสดงความเสียใจ กับลูกๆของคุณแม่ลำปางทั้งสี่ห้าคน ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไป อีกอย่างหนึ่ง ญาติพี่น้อง ก็อยู่ห่างไกลเนื่องจากว่าคุณแม่ลำปางนั้น มิได้เป็นลูกหลานชาวอำเภอกระสังโดยตรง บ้านเกิดญาติพี่น้องส่วนมากจะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ที่อำเภอหนองหงส์ ด้วยสถานการณ์โควิดคุกคาม บางคนก็มาได้บางคนก็มาไม่ได้ ก็ทำให้เราลำบากในการบำเพ็ญกุศลศพ ในช่วงนี้ศพแต่ละศพในการทำบุญก็ลำบาก ที่ว่าลำบากนั้นบางครั้งสถานการณ์หมู่บ้านนั้นเนี่ยโรคโควิดมันรุนแรง การทำบุญตามประเพณี ตามงานศพนั้น ก็ไม่สะดวกไม่สบายเท่าที่ควร เพราะว่าทางมาตรการสคบเขารุนแรง เพื่อป้องกันคนที่ ยังไม่มีโรคเบียดเบียนโดยเฉพาะโควิดนั้นก็เป็นการป้องกัน ส่วนเราจะกลัวหรือไม่กลัวนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ญาติพี่น้องอยู่ไกลไม่สามารถมาได้ ธรรมดาแล้ว <coughs> อำเภอกระสังนี่จะพูดกันเป็นภาษาเขมร แต่เนื่องจากว่าพี่น้อง อยู่อำเภอหนองหงส์บ้างอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นบ้าง มหาชูก็บอกว่า <coughs> คงต้องเทศเป็นภาษาไทย เพราะว่าญาติฟังเขมรไม่ออก อย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ทำบุญ โดยปริมาณ ไม่มากไม่น้อยตามสถานการณ์โรคร้าย บางคนก็ตั้งศพไว้คืนเดียวบางคนก็ สองคืนบางคนก็สามคืนมากที่สุด ต้องรีบเร่งในการเผาศพ ด้วยเหตุนี้เรามางานศพ เป็นการมาพิจารณา ถึงความจริงของชีวิต ว่าชีวิตคนเรานั้น มีการเกิดขึ้น ในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง แล้วก็จะแตกสลายในที่สุด ดังเช่นบาลีกล่าวไว้ว่านัตถิชาตัสสะอมรณัง ผู้ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี การเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องยากกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์ เป็นได้ยาก ที่ว่าเป็นได้ยากนั้นลำดับแรกเราต้องแยกให้ออกว่ามนุษย์กับคนนั้นต่างกันอย่างไร คนนั้น จะมีจิตใจที่ต่ำ แต่ว่ามนุษย์ มีจิตใจที่สูงส่ง ดังเช่นนักปราชญ์ท่านจะกล่าวไว้ว่า ในยุคล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ เป็นยุคศรีวิไล คำว่าศรีวิไลนี่หมายความว่าเจริญรุ่งเรือง อยู่สองประการ หนึ่งเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุ สองรุ่งเรืองทางด้านจิตใจ เจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุเราจะเห็นว่า ถนนหนทางในประเทศไทยปัจจุบันปรับ เปลี่ยนสภาพเป็นสี่เลน เกือบทุกเส้นทาง หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ น้ำไหล ไฟสว่าง ทางดี มีงานทำ มีน้ำประปาใช้มีไฟฟ้าใช้ทุกหมู่บ้าน มีถนนหนทางที่เดินไปมาหาสู่กัน สะดวกสบาย ถ้าไม่มีโรคร้ายเราก็มีงานทำเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ นี่คือความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุภายนอก คำว่าศรีวิไล เจริญทางด้านจิตใจ เขาบอกว่ายุคศรีวิไลรัชกาลที่สิบนั้นจะเจริญทางด้านจิตใจมีจิตใจที่สวยสดงดงาม ประกอบไปด้วยมีศีลธรรมประจำใจ มีธรรมนำทางในการดำเนินชีวิตมีสติกำกับ ในการพูดการจาในการดำรงชีพ ในการประกอบอาชีพต่างๆบุคคลที่มีจิตใจเสื่อมทรามนั้น จะค่อยๆประสบแต่ความวิบัติ คนไม่มีศีลธรรม จิตใจต่ำลง ประสบปัญหาความวิบัติ หนึ่ง ศีลวิบัติ คำว่าวิบัติเนี่ยแปลว่าเสื่อมเสียหรือแปลตรงๆว่าเสีย เสียอะไร ศีลวิบัติ ไม่มีศีล บางคนกล่าวรับศีลห้าจากพระ พระให้ตามบาลีถูกต้องแต่คนรับรับไม่ถูกต้อง อาราธนาศีลก็ไม่ถูกต้องรับศีลห้าก็ไม่ถูกต้อง พระว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไอ้คนรับมันก็รับไปปานาติปาตาเวรมณีสิกขาสัมมาทิยามิ ก็ไม่รู้มันไปรับมาจากคัมภีร์ไหน เล่มไหนเคยบวชหรือไม่อย่างไร จิตใจเสื่อมทรามพบความวิบัติความเสียหายเกิดขึ้น ไม่มีศีลธรรมประจำใจ ทำมาหากินอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรือง เงินก็ไม่มีเก็บเพราะอะไรเพราะไม่มีศีล ประการที่สองวิบัติทางด้านความคิดเรียกว่าทิฏฐิวิบัติ ทิฏฐิวิบัติคือ เห็นความดีเป็นของเสีย ยกย่องคนไม่ดีเป็นคนดี อย่างเช่นกรณี ของเสี่ยคนหนึ่งเรียกว่าสายเปย์ มีเมียแล้วแต่เจ้าชู้ อยู่กับเมียคนเก่าไม่ได้ ไปปลูกต้นกล้วยขาย มีเงินแล้วก็ไปติดสาวสาวโคโยตี้ ทุ่มทีเงินทุ่มเทเงินให้สองสามหมื่น พอผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยเขาเอาแต่เงินก็โวยวาย แต่สังคมไทยกลับไปยกย่อง ให้มีงานทำมีงานออกโชว์ตัวทุกวันไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ ความคิดยกย่องคนเลว มากกว่าคนดี หรือเหมือนปีที่แล้วกรณีอย่างหนึ่ง กรณีของน้องชมพู่ตาย น้องชมพู่ตาย แม่ของน้องชมพู่เป็นคนผู้สูญเสียลูกอันเป็นที่รัก สื่อทั้งหลายไม่ให้ความสำคัญ คนทั้งหลายไม่ความสำคัญไม่มีใครไปช่วยเหลือไม่มีใครไปปลอบใจ แต่คนทั้งหลายกลับทุ่มเทเงินไปให้ลุงพลสร้างบ้าน ให้ลุงพลไปร้องเพลงให้ลุงพลแสดงมิวสิกวิดีโอต่างๆช่วยเหลือเกื้อกูลเงินทองเป็นล้านๆแต่แม่ผู้สูญเสียนั้นกลับไม่ได้อะไรเลยกลับถูกเหยียบย่ำจากสังคมไทยนานาประการ นี้เรียกว่าทิฐิวิบัติหรือความคิดที่มันวิบัติ ประการต่อมาก็คือ ร่างกายวิบัติ ในยุคศรีวิไลรัชกาลที่สิบนั้น คนไม่มีศีลไม่มีธรรมประกอบอาชีพที่ไม่เป็นสัมมาอาชีพคือประกอบอาชีพที่มันไม่สุจริตก็จะประสบปัญหาทางด้านร่างกาย หนึ่งโรคร้าย สองประสบอุบัติเหตุเช่นขาขาดแขนด้วนต่างๆจึงจะเห็นได้ว่า พอรัชกาลที่สิบเข้ามาก็มีโรคร้ายเข้ามาทดลองจิตใจ คนทั่วโลกแม้แต่คนไทยก็ใช่ รอบแรกนั้นเราก็ตั้งการ์ดกันเข้าไว้การ์ดอย่าตก คนไทยปลอดภัยจากโรคร้าย แต่ช่วงหลังมานั้นคนไทยเผลอ ไม่ใช่ประมาทแต่คนไทยเผลอลืมสติ หลงระเริง ก็ปรากฏว่าโรคมันก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งระบาดไปทั่ว นี่ทำให้ร่างกายของเราไม่สมบูรณ์เรียกว่าร่างกายเราวิบัติ เพราะฉะนั้นนี่ยุคศรีวิไล ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า civilization civilization แต่ปัจจุบันจึงกลายเป็นว่า group civilization คือความเจริญรุ่งเรืองเป็นกลุ่มกลุ่ม คำว่ากรุ๊ปเนี่ยแปลว่ากลุ่ม เจริญรุ่งเรืองเป็นกลุ่มกลุ่ม แต่ความจนนั้นยังกระจายไปทั่ว ด้วยเหตุนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์แล้วเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ปฏิรูปประเทศ อยู่ในประเทศที่สมควร เป็นประเทศที่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่าง แต่ว่าเราเป็นผู้ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติกลับมาเล่นงานเราเช่น สมัยเมื่อก่อนเราทำงานเราใส่ปุ๋ยคอก ขี้วัวขี้ควายต่อมาเราอยากเจริญงอกงามอยากได้ผลผลิตมากมาย เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีต่อมาเราก็ฉีดยาเคมี สิ่งเหล่านั้นมันสะท้อนย้อนกลับมาสู่เราเอง กลับมาสู่เราเอง การพบพระพุทธศาสนาแล้ว การที่จะได้ฟังธรรมะ ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยาก ทำไมว่าเป็นเรื่องยาก บางครั้งเรามีพระเทศแต่ไม่มีผู้ฟัง บางครั้งมีผู้ฟังแต่ไม่มีพระเทศ บางครั้งมีพระเทศ ไม่มีผู้ฟัง ยกตัวอย่างวันนี้อาตมาเทศเทศให้ผีฟัง เพราะไม่มีคนฟังมีแต่คนคุยข้างหลัง มีแต่คนคุยแข่ง ประการที่สองก็คือ มีผู้ฟังแล้ว ไม่มีพระเทศ พระเทศเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน พระเทศเดี๋ยวนี้เทศการตลาด เทศเพื่อเห็นแก่เงิน เทศเพื่อ ได้ลาภสักการะเยอะๆ เทศเพื่อเอาใจโยม แต่ไม่กล้าพูดความจริงว่าอะไรคืออะไร การทำบุญของชาวพุทธจึงผิดพลาดไปทุกเรื่อง งานศพก็จัดแบบผิดพลาด งานบวชก็จัดแบบผิดพลาด กฐินก็กฐินแบบผิดพลาด เพราะพระไม่กล้าพูดความจริง ถ้าพูดความจริงแล้วคนเขาไม่ศรัทธา ไม่ศรัทธาก็ไม่มีเงิน เดี๋ยวนี้พระเอาเงินไปทำอะไรหนึ่งออกรถแข่งกัน หนึ่งออกรถแข่งกันรถสวยๆเช่น Fortuner New Seven สี่ประตูแข่งกัน ส่วนพระผู้ใหญ่ก็ออกรถเบนซ์แข่งกัน ส่วนพระบ้านนอกก็หาเงินซื้อรถพวก Fortuner บ้าง New Seven บ้างสี่ประตูบ้าง เพื่อแข่งกัน ประการที่สองพระนักเทศหาเงินเพื่อไปซื้อ ไอโฟน สิบสาม ไปไหนก็อวด ไอโฟน กันเนี่ยรุ่นนี้รุ่นสิบสามอันนี้รุ่นสิบสองเอารุ่นเจ็ดรุ่นแปดมันกระจอกมันตกยุคไปแล้ว พอไปใช้โทรศัพท์ราคาถูก Android ก็ไม่มีใครมองก็บอกว่าพระรูปนี้ไม่มีบารมี เดี๋ยวนี้บารมีของพระไม่ได้อยู่ที่การปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา บารมีของพระเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับรถราคาแพง บารมีของพระเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสาม จึงกลายเป็นพระประจบสอพลอพูดจ้าจ๋ากับโยมและโยมชอบใจ จึงหาพระที่พูดความจริงไม่ได้ พระก็เลยละเลย ในการปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาศีลคืออะไรคือความปกติของพระอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่แบบสันโดษอยู่แบบพอมีพอกินไม่สะสมไม่ฟุ่มเฟือย เดี๋ยวนี้พระเราสะสมมากมายมากกว่าโยมด้วยซ้ำไป วัดสร้างใหญ่โตกุฏิหลังหนึ่งสิบห้าล้านรถราคาเจ็ดแปดล้านแต่คนใส่บาตรนั้นยากจนข้นแค้นติดหนี้ธกส แต่โยมก็ยังชื่นชมว่าหลวงพ่อนี่มีบารมีแก่กล้าเหลือเกิน แต่โยมไม่เคยคิดมุมกลับว่าเอ๊ะไอเราที่ใส่บาตรนั้นยังจนกว่าพระแล้วเราไปใส่บาตรทำไม ทำไมไม่คิดมุมกลับบ้าง พระไม่เลยละเลยในการปฏิบัติในการทำสมาธิเจริญจิตติตจิตตภาวนา ขาดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงไม่รู้จักละสังขารคืออะไรรู้สิ่งที่ควรรู้คืออะไรเดี๋ยวนี้พระดีโยมไม่ศรัทธาแต่พระบ้าบ้าโยมเข้าเต็มวัด พระดีๆปฏิบัติดีกวาดวัดกวาดวาสวดมนต์ไหว้พระโยมไม่ศรัทธาแต่ไอ้พวกพระบ้าให้หวยให้เบอร์โยมกลับศรัทธาหลั่งไหลไปหา สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยมากมายเหลือเกินจนวัดไม่เป็นวัดวัดบางวัดแทบไม่มีใครกราบพระพุทธรูปวัดบางวัดสร้างพญานาคใหญ่กว่าพระประธาน วัดบางวัดสร้างพญานาคใหญ่กว่าพระพุทธรูปในวัด วัดบางวัดนั้นสร้าง รูปเหมือนครูบาอาจารย์ใหญ่กว่าพระประธานในโบสถ์วัดบางวัดสร้าง รูปเกจิอาจารย์ใหญ่กว่าพุทธรูปในวัด สิ่งเหล่านี้พระกำลังทำให้โยมไขว้เขวแต่โยมก็ชอบอย่างนั้น ถ้าโยมยังชอบอยู่อย่างนี้ ศีลธรรมจะอยู่ที่ไหน ศีลธรรมไม่มีในจิตในใจ ปากเคราะห์เราะร้ายทำร้ายซึ่งกันและกัน ยกย่องกันมากมายว่าประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เต็มไปด้วยการพนันเต็มไปด้วยการฆ่ากันทุกวัน โยมไปดูในคุก ประเทศไทยติดคุกอันดับสามของโลก นับถือศาสนาพุทธ ทุกบ้านทุกเมืองแต่คนติดคุกสามแสนกว่าคนแต่คนบวชในวัดจริงๆแล้วมีสองแสนกว่าคน นั่นหมายความว่าเรานับถือศาสนาพุทธอย่างไรจึงไม่มีจิตเมตตาห้ำหั่นฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อวานนี้เขาล่อจับ ยาบ้า ข้างๆสนามบินอำเภอสตึกหนึ่งแสนกว่าเม็ด นี่หรือคนไทยนับถือศาสนาพุทธ คนเรานับถือศาสนาพุทธแต่ไม่รู้เรื่องคุณธรรมการได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ นักปราชญ์เขากล่าวไว้ว่าวันหนึ่ง ให้ได้พูดธรรมะหนึ่งคำ วันหนึ่งให้ได้ฟังธรรมะหนึ่งคำถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิต ประการต่อมาที่ว่างานบวชผิดพลาด สมัยเมื่อก่อนเขาบวชเอาบุญบวชเอากุศลเจ็ดวันห้าวันสิบห้าวัน หนึ่งเดือนทุกวันนี้เขาบวชเอาความสนุกบวชเอารถแห่ สนุกสนานเฮฮาบางคนก็บุญไม่ถึงโบสถ์แห่ไปแห่มารถเบรกตกราคามาตาย บุญไม่ถึงเพราะอะไรการบวชมันผิดพลาด ไม่มีใครกล้าบอกไม่มีใครกล้าชี้นำจึงทำให้สังคมไทยเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเฉพาะในทะเบียนบ้าน ไม่มีศีลไม่มีธรรมอย่างนี้ เราจะปกครองกันอย่างไง นักการเมืองก็ซื้อเสียงแล้วก็อ้างว่าตัวเองบริสุทธิ์แล้วเราจะไปยังไงประเทศไทย นี่เรียกว่าทิฐฐิวิบัติ ความคิดมันเสีย เมื่อความคิดมันเสียแล้วนี่สุขภาพจิตมันก็เสียด้วย นี่แหละยุคศรีวิไล ต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวเราเริ่มจากพ่อจากแม่ ไปสู่ลูกไปสู่สังคมหมู่บ้านไปสู่สังคมตำบล ไปสู่สังคมอำเภอจังหวัดและประเทศชาติ เดี๋ยวนี้พ่อไม่เป็นพ่อแม่ไม่เป็นแม่พ่อแม่ไม่กล้าสั่งสอนลูกกลัวลูกไม่เคารพนับถือเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่กว่าพ่อแม่กลายเป็นลูกอบรมสั่งสอนพ่อแม่แทน บางสังคมแบบนี้เรียกว่าสังคมวิบัติสังคมที่เสื่อมเสีย เราจะแก้ไขอย่างไรถ้าเราไม่แก้ไขที่บ้าน ไม่แก้ไขที่พ่อที่แม่ ถ้าพ่อแม่ปัจจุบันยังอยากแต่รวยอย่างเดียวแต่ไม่อยากมีความสุข เราก็จะมีความทุกข์ตลอดไปเราเป็นหนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นนี่ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้แม่ครัวบอกให้อาตมาพูดจริงๆและอย่าพูดตรงๆไปว่าแม่ครัววันนี้เอาสาระมาพูดจริงๆไม่อ้อมค้อมกันเน้นๆเนื้อเนื้อแล้วก็จบเพียงแค่นี้ ขอบคุณคุณพ่อธงเจียวรำ ซึ่งเป็นสามีแล้วก็ลูกนั้นก็คือนาย สิริวัฒน์ใช่ไหม สิริวัฒน์ใช่ไหม อ่าสิริวัฒน์อุ่นใจนางจินตนาอุ่นใจ นายนพพลอุ่นใจ นายณัฐพลอุ่นใจซึ่งเป็นเจ้าภาพ ซึ่งลูก สองคนนั้นได้บวช เป็นสามเณรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้โยมแม่ ก็เป็นกำลังใจให้ที่ดีได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกไปสู่สวรรค์เพราะสังคมไทยเราเชื่ออย่างนั้น การที่ได้เห็นลูกบวชนั้นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ปลื้มปิติเป็นสิ่งที่น่ายินดีแต่ว่าบังเอิญวันนี้เรามาบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้โยมแม่ เณรบวชใหม่อยากให้แม่ได้บุญนั้นต้องสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ คำว่าสำรวมในที่นี้ไม่ได้ความว่าเดินช้าๆ พูดช้าๆไม่ใช่ คำว่าสำรวมคือพูดด้วยความระมัดระวัง เจรจาด้วยความระมัดระวังเราบวชเป็นเณรแล้วก็อย่าไปพูดกันมึงกู บางคนมาเห็นเณรบวชก็ถามเณรเพื่อนว่าอ้าวมึงบวชเมื่อไหร่ เณรก็ตกใจทำไมมึงพูดกับกูอย่างนี้อ้าวก็เป็นเพื่อนกันจะให้เรียกยังไง มันก็เลยวุ่นวายไม่รู้พระไม่รู้เณรกัน เราตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่แล้วก็ตั้งใจเต็มที่เราบวชระยะสั้น ด้วยอำนาจผลบุญ ที่ลูกๆและญาติทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศแล้วจงเป็นบุญเป็นกุศลเป็นตบะเป็นอำนาจเป็นปัจจัยเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้บุญกุศลนั้นไปถึงคุณแม่ลำปางอุ่นใจให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วย ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาให้กำลังใจครอบครัวอุ่นใจในวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนพ้นลาภยศสรรเสริญ ดังได้ชี้แจงแสดงมาสมควรแก่กาลเวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุอ่ะครับลูกหลานเข้ามาครับพระไตรครับ